อันนี้เร็วแมว แมว แมว แมว
คนโทรดูเยอะนะ
แมว
ได้แต่เขตยังใหม่ได้นะไปลำพูน
แมว ออกมาแล้วออกมาแล้ว อยู่ ด้านในนี่5ตัวนะครับ แต่ว่าอยู่ด้านนอกนี่1ตัวเป็น แมวที่
งวดที่6
คลอดลูกออกมานะครับได้อายุ22วัน นี่ตอนนี้ ก็เดินแบบคานๆไปนะครับแต่ว่าตาน่าจะมองเห็นแล้ว นี่ครับ อ้าวอีกตัวหนึ่ง เดินไปไหนฮะ เดินออกมาแล้ว ให้ท่านผู้ชมได้ชมดูนะครับ ครับตอนนี้ต้องการอยากจะหาบ้านให้น้องแมวนะครับ อยู่ ที่นี่นะครับมีทั้งหมดอยู่6ตัวนะครับแต่ว่าต้องการหา บ้านให้น้องแมวนะครับ สี่หลัง ต้องการหาให้สี่หลังท่าน ใดนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงน้องแมวนะครับที่อยู่ในตัว จังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำพูนนะครับ สามารถที่ จะติดต่อมาขอรับ ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาน้องแมวเนี่ย ไปอยู่ในบ้านใหม่นะครับ สามารถที่ติดต่อมาที่ Line ID tham_channel นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ Line ID ไว้นะครับสามารถที่ติดต่อได้เลยนะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงน้องแมวนะครับ เพื่อที่จะหาบ้านใหม่ให้น้องนะครับ ที่อยู่ในตัวจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดลำพูนนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ แม่ของ น้องแมวนะครับที่ทั้งหมดถึง6ตัวนะครับ แม่ดูตาในตาสีเหลือง ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับแม่น้องแมว ไปให้นมให้ลูกแล้ว ชื่อสายฝน
สายฝนสายฝน
น้องแมวสายฝนนะครับที่คลอดลูก ออกมาทั้งหมด6ตัวนะครับ ได้ตัวผู้มา2ตัวตัวเมีย4ตัว แมว <laughs> นี่คือพ่อของ น้องแมวนะครับ ลูกแมวที่คลอดออกมานั้น ที่6ตัวนี่ครับ มาไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ว่า เขาอยู่ที่อื่นนะเขากลัวคนแล้ววิ่งหนีแล้วครับ นี่ครับพ่อของลูกแมวทั้ง6ตัวนี้นะครับ ตามให้ท่านผู้ชม ดูลายของพ่อ ของ ลูกแมวนะครับทั้ง6ตัวนี่ครับ ไปแล้วไม่ยอมให้ผมถ่ายใกล้ๆนี่ตัวนี้ออกมาเล่นแถวนี้แล้ว น้องแมวตัวนี้จะมาตามหาแม่เหรอ หนูจะมาตามหาแม่
มารวมเหรอ
หนูจะไปตามหาแม่เลย หนูรู้เหรอแม่หนูอยู่ไหนเดี๋ยวแม่หนูก็มาไม่ต้องออกไปเข้าไปข้างในแล้ว นี่ครับน้องแมวที่น่ารักน่ารักนะครับ ยังอายุได้22 วันนะครับ ร้องหาแม่แมวแมวต้องใจอยากจะกินนมแล้ว ในบางตัวก็นอนหลับแบบโหน่ารักมากเลยครับสำหรับน้องแมว ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะได้ น้องแมว ไปเลี้ยงนะครับ หาบ้านใหม่ให้น้องแมวนะครับ ต้องการ บ้านน้องใหม่บ้านใหม่ให้น้องแมวสี่หลังนะครับ
เอาเก็บไว้นั่นเดี๋ยวก็มาเอา คืออะไรมองดิ
สำหรับผู้ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ธนบูรณ์อะไรเนี่ย
อยู่ในจังหวัดลำพูนนี้สามารถที่จะติดต่อ
ธนบูรณ์อ่ะ ธนบูรณ์ไงมีธนบูรณ์
ทาง LINE ID
เออใช่
มารับลูกแมวได้เลยนะครับ
ธนบูรณ์จากธโล ดูดิของใครของนักบินหรือใคร ช่างเหรอธนบูรณ์ อะไร
อ้าวเนี่ย แม่สายฝนเขามาหาลูกแล้วนะครับ
ไหนว่าเราถามไม่รู้จัก
แม่สายฝนมาหาลูกแล้ว โอ
เดี๋ยว้นี้ก็มาเอา
ก็เห็นลูกเขาเดินออกมา อ้าว เขาจะเดินไปไหน ไปเข้าไปนมลูก ครับ ตอนนี้ ลูกแมวนะครับก็ได้เจอแม่แล้วแม่สายฝนนะครับ สงสัยก็อยากจะ ดูดนมแม่แล้ว อยู่ด้านในสงสัยหลับอยู่นะครับหนึ่งตัว แต่ว่าอยู่ด้านนอกนี้ นี่ยัง <laughs> อยู่ด้านนอกนี่ยังไม่รู้ว่าจะ กลับเข้าทางเดิมตรงไหนนะครับ
จับเข้าไปเลยจับเข้าไป
เดี๋ยวนี่
จับเข้ารังไปเลย
นี่ ปึ๊บมา อ้าว อีกตัวหนึ่งเธออยู่ด้านใน เอาแม่ออกมาด้านนอกแล้ว
เอาลูกเขาไปทอดเอาลูกเขาแอบไว้
ลูกตามไปกินนมด้านในแล้ว ครับ
เอาลูกไปแอบไว้
<laughs> กำลังน่ารักเลย ลูกแมวอายุ22 วันนะครับ นี่อยู่ด้านนอกนี่3อยู่ด้านโน้น3ตัวนะครับ <laughs> แม่เขาออกมามีแต่หยักใย เต็มหน้าเลยเอา ลูก โอ้โห ตัวเล็ก ตัวเล็กอยากกินนมแม่แล้ว เอา ด้านในก็ตามแม่ออกมาแล้ว เอา ครับตอนนี้น้องแมวหลังจากที่ได้ กินนม แม่แล้วนะครับ ก็ นอนหลับพักผ่อน สงสัย ตกใจเสียง แมว1 2 3 6ตัว สีดำ2ตัวนะครับ แต่แล้วก็เป็นลายน่าจะลายสลิด4ตัวนะครับ กำลังนอนหลับ วันนี้ก็เป็นวันที่23แล้วนะครับ ที่ ลูกแมวได้ ออกมาจากท้องแม่นะครับ นอนหลับแบบน่ารักน่ารักเลย แมว แมว แม่ไปไหนนะไม่รู้แมว แมว จะเอจะเอ จะเอมองเห็นไหมจะเอ เออฮะ อ้าวหาวนอน นี่ตื่นนอนแล้วตื่นนอนแล้วตื่นนอนแล้วอ้าว เดินเล่นหน่อยดิเดินเล่นหน่อยดิ เดินเล่นหน่อยสิ อ้าวนอนต่อแล้ว ว้าจะเอจะเอ จะเอตะเล็กจะเอ จะเอตะเล็กจะเอ อ้าว อ้าว นอนต่อแล้ว ยังไม่ถึงเวลาเล่น